สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับสู่รายการคนมีธรรมวันนี้เราจะพูดถึงบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบุญที่ใกล้ตัวที่สุดนั่นคือการดูแลพ่อแม่พระในบ้านของเรา สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านในพระพุทธศาสนามีคำสอนมากมายที่กล่าวถึงการทำบุญการทำความดีและการสร้างบารมีแต่มีสิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นบุญที่ส่งผลเร็วและแรงที่สุดและเป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ในทุกๆวัน บุญนั้นไม่ได้อยู่ไกลตัวครับไม่ได้อยู่บนภูเขาสูงไม่ได้อยู่ในถ้ำลึกแต่บุญนั้นอยู่ที่บ้านของเราเองบุญจากการดูแลพ่อแม่นั่นเองครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำว่าพระในบ้านใช่ไหมครับคำนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาอย่างลอยๆแต่มีที่มาจากคำสอนในพระไตรปิฎกที่ว่าพ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูกครับ ทำไมถึงเปรียบพ่อแม่เป็นพระอรหันต์เพราะพระอรหันต์คือผู้บริสุทธิ์ผู้สิ้นอาสวะกิเลสและเป็นผู้ที่เราควรแก่การกราบไหว้บูชาฉันใดพ่อแม่ก็คือผู้ที่ได้มอบชีวิตได้เลี้ยงดูเรามาด้วยความรักความเมตตาและความเสียสละอย่างไม่มีที่สิ้นสุดฉันนั้น การดูแลพ่อแม่จึงไม่ใช่เพียงแค่การตอบแทนบุญคุณแต่การบูชาบุคคลที่สมควรแก่การบูชาที่สุดในชีวิตของเราลองพิจารณาดูนะครับการที่เราเดินทางไปวัดเพื่อกราบไหว้พระพุทธรูปทำบุญถวายสังฆทานเพื่อหวังจะได้บุญกุศลแต่ในขณะเดียวกันเรากลับมองข้ามผู้ที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เกิดบางคนอาจจะให้ความสำคัญกับการทำบุญใหญ่ๆไกลบ้านแต่กลับละเลยที่จะดูแลเอาใจใส่พ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการทำบุญใดๆทั้งหมดครับการกราบไหว้พระคือการแสดงความเคารพต่อคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ส่วนการกราบพ่อแม่คือการแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณสูงสุดในชีวิตของเราครับซึ่งเป็นรากเหง้าที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้มีนิทานธรรมบทเรื่องหนึ่งครับที่กล่าวถึงชายคนหนึ่งซึ่งตั้งใจที่จะไปนมัสการสังเวชนียสถานสี่แห่งในประเทศอินเดียแต่ก่อนจะเดินทางพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถามเขาว่าเจ้าได้ดูแลพ่อแม่ของเจ้าที่อยู่ที่บ้านแล้วหรือยัง ชายผู้นั้นตอบว่ายังไม่เรียบร้อยพระเจ้าข้าพระพุทธองค์จึงตรัสว่าการที่เจ้าได้ดูแลพ่อแม่ของเจ้าให้เป็นสุขนั่นแหละคือการนมัสการสังเวชนียสถานทั้งสี่แห่งในบ้านของเจ้าแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า บุญอยู่ใกล้กว่าที่คิด และการดูแลพ่อแม่นั้นคือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการทำบุญใดๆทั้งหมด ในส่วนต่อไปเราจะมาดูกันครับว่าบุญจากการดูแลพ่อแม่นั้นแรงและเร็วอย่างไร และมีอานิสงส์อะไรบ้างที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อ ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังนะครับ บุญจากการดูแลพ่อแม่แรงและเร็วอย่างไร เราจะมาเจาะลึกกันว่าบุญจากการดูแลพ่อแม่นั้นส่งผลต่อชีวิตของเราอย่างไร และทำไมถึงได้ชื่อว่าบุญที่แรงและเร็วที่สุดครับ ในพระไตรปิฎกมีคำสอนมากมายที่กล่าวถึงอานิสงส์การเลี้ยงดูพ่อแม่ครับ เช่น ผู้ที่เลี้ยงดูบิดามารดาจะได้รับอานิสงส์คือ อายุยืน มีผิวพรรณวรรณะผ่องใส มีความสุข มีกำลัง และมีปฏิภาณไหวพริบครับนอกจากนี้ยังเชื่อกันว่าบุญจากการเลี้ยงดูพ่อแม่จะส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง ปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง และเป็นบุญที่จะนำเราไปสู่สุคติภูมิ มีเรื่องเล่าในพุทธกาลครับ เกี่ยวกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งก่อนบวชได้เลี้ยงดูบิดามารดาอย่างดี เมื่อบวชแล้วท่านก็ยังคงระลึกถึงพระคุณของท่านอยู่เสมอและเมื่อท่านได้บำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ได้อุทิศบุญที่ได้จากการบรรลุธรรมนั้นให้แก่บิดามารดา แสดงให้เห็นว่าบุญจากการเลี้ยงดูพ่อแม่นั้น เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่สามารถเป็นปัจจัยเกื้อหนุนให้ผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมได้เลยทีเดียวครับ ในทางโลกบุญจากการเลี้ยงดูพ่อแม่ก็ส่งผลให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนครับผลบุญที่ส่งต่อทันที คือการที่ชีวิตของเราจะพบเจอกับความราบรื่น มีแต่คนคอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนในหน้าที่การงานและในชีวิตประจำวัน เรื่องนี้เป็นปรากฏการณ์ที่สามารถสังเกตได้จริงครับ คนที่มีความกตัญญูมักจะเป็นที่รักของคนรอบข้าง ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ และมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอยู่เสมอผมมีเรื่องเล่า ชายคนหนึ่งที่ต้องรับภาระดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงอย่างหนัก เขาต้องทำงานไปด้วยและดูแลพ่อไปด้วย เขาไม่ได้บ่น ไม่เคยท้อแท้ และตั้งใจดูแลพ่ออย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในช่วงเวลาที่เขาต้องลำบากนั้นเอง ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเขามากมาย ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายที่เข้าใจและให้โอกาสในการทำงาน เพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือ และผู้ใหญ่ในสังคมที่เห็นถึงความกตัญญูของเขา ทุกๆอย่างดูเหมือนจะคลี่คลายไปได้อย่างราบรื่น นี่คือพลังแห่งความกตัญญูที่ได้หนุนนำชีวิตของเขาให้เจริญรุ่งเรือง ดังนั้นกตัญญูคือพลังหนุนชีวิตครับ มันเป็นเหมือนพลังงานบวกที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา เป็นบุญที่เราสามารถทำได้ในทุกวัน และเป็นบุญที่จะส่งให้เราได้รับความสุข ความสำเร็จ และความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนในส่วนต่อไป ในส่วนต่อไปเราจะพูดถึงวิธีปฏิบัติจริงในการดูแลพ่อแม่ให้มีความสุขทั้งทางกายและทางใจครับว่าเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างในชีวิตประจำวันขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังนะครับในส่วนที่สามนี้เราจะมาลงในรายละเอียดของวิธีปฏิบัติจริงกันครับเราจะเริ่มต้นด้วยการดูแลพ่อแม่ให้สุขกายหรือการดูแลในด้านปัจจัยสี่และสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันครับ การดูแลด้านอาหารการรักษาพยาบาลสุขอนามัยเป็นสิ่งพื้นฐานที่เราทุกคนควรให้ความสำคัญครับ เมื่อพ่อแม่มีอายุมากขึ้นสุขภาพร่างกายก็ย่อมเสื่อมถอยไปตามกาลเวลาการดูแลเรื่องอาหารการกินให้เหมาะสมกับวัยและสุขภาพการพาไปตรวจสุขภาพตามกำหนดการดูแลเรื่องยาและการรักษาพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยรวมถึงการดูแลสุขอนามัยส่วนตัวให้สะอาดและสบายตัวเป็นสิ่งที่ลูกๆควรใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนอกเหนือจากนั้นการช่วยเหลือด้านการเงินและความสะดวกสบายก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันครับหากพ่อแม่ของเราไม่ได้ทำงานแล้วหรือมีรายได้ไม่เพียงพอการให้การสนับสนุนทางการเงินตามกำลังที่เราสามารถทำได้ก็เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูอย่างหนึ่งครับนอกจากนี้การจัดบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยปลอดภัยและสะดวกต่อการอยู่อาศัยก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เพื่อพ่อแม่ของเรา และยังมีเรื่องเล็กๆที่ทำแล้วพ่อแม่สบายใจอีกมากมายครับเช่นการช่วยทำงานบ้านการจัดเตรียมของใช้ส่วนตัวให้การพาไปเที่ยวในสถานที่ที่ท่านชอบการพาไปทานอาหารนอกบ้านหรือแม้แต่การซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้ในโอกาสพิเศษสิ่งเหล่านี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่จะสร้างความสุขและความอบอุ่นในหัวใจของท่านได้เป็นอย่างมากครับ การดูแลพ่อแม่ให้สุขกายไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีเงินมากมายหรือมีเวลาเหลือเฟือครับแต่หมายถึงการที่เรามีความใส่ใจและความพยายามที่จะให้ท่านมีความสุขและสบายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในทุกๆวันบุญเริ่มจากการทำสิ่งเล็กให้สม่ำเสมอครับการดูแลพ่อแม่นั้นเหมือนกับการปลูกต้นไม้ครับเราต้องรดน้ำพรวนดินอย่างสม่ำเสมอต้นไม้จึงจะเติบโตและผลิดอกออกผลที่สวยงามฉันใดการดูแลพ่อแม่ก็เช่นกันครับหากเราทำอย่างสม่ำเสมอและด้วยความตั้งใจจริงบุญกุศลจะค่อยๆเติบโตขึ้นในใจของเราและส่งให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืนครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือการดูแลพ่อแม่ให้สุขใจครับว่าเราจะสามารถดูแลด้านจิตใจและอารมณ์ของท่านได้อย่างไรขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังนะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีดูแลพ่อแม่ให้สุขกายไปแล้วในส่วนนี้เราจะมาพูดถึงสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่านั่นคือการดูแลพ่อแม่ให้สุขใจหรือการดูแลด้านจิตใจและอารมณ์ครับสิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือการพูดจาดีไม่ขัดใจโดยไม่จำเป็นครับเมื่อพ่อแม่มีอายุมากขึ้นท่านอาจจะมีความคิดความเห็นที่ไม่ตรงกับเราบ้าง การที่เราใช้คำพูดที่ไพเราะ อ่อนหวาน และให้เกียรติท่าน ไม่ใช้คำพูดที่หยาบคาย หรือขัดใจท่านโดยไม่จำเป็น จะช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านยังคงเป็นที่รัก และเป็นที่ยอมรับในสายตาของเรา นอกจากคำพูดแล้ว การให้เวลา รับฟัง และอยู่เคียงข้าง ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งครับในช่วงวัยชรา หลายครั้งที่ท่านอาจจะรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว หรืออยากพูดคุย การที่เรามีเวลาให้กับท่านอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุยกันตอนเย็น การโทรหาท่านเพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบ หรือการไปเยี่ยมท่านเป็นประจำ ก็จะช่วยให้ท่านรู้สึกว่าท่านยังคงเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเรา และไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปการพาไปทำบุญ ฟังธรรม หรือกิจกรรมที่ท่านชอบ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการดูแลจิตใจของท่านครับ การที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกันในสิ่งที่ท่านมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการไปทำบุญที่วัด การฟังธรรมะ การนั่งสมาธิ หรือการไปในสถานที่ที่ท่านชอบ จะช่วยให้ท่านรู้สึกผ่อนคลาย มีความสุข และรู้สึกว่าท่านยังคงมีคุณค่า และสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ ข้อคิดครับคำพูดดีคือของขวัญที่มีค่าที่สุดครับ การดูแลพ่อแม่ให้สุขใจนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินทองหรือสิ่งของนอกกาย แต่ขึ้นอยู่กับความใส่ใจและความเข้าใจที่เรามีให้ท่าน คำพูดที่ไพเราะ การให้เวลาและการอยู่เคียงข้างท่านในทุกสถานการณ์ คือของขวัญที่มีค่าที่สุดในสายตาของพ่อแม่ครับในส่วนต่อไปเราจะมาพูดถึงผลของการดูแลพ่อแม่ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของเราอย่างไร และจะทำให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองด้วยอย่างไรครับ ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังนะครับ ในส่วนที่ห้านี้เราจะมาสรุปและเชื่อมโยงให้เห็นว่าการดูแลพ่อแม่นั้นจะเปลี่ยนบุญให้เป็นแรงผลักในชีวิตของเราได้อย่างไร และจะส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรมได้อย่างไรครับ กตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีครับในทุกสังคม ทุกวัฒนธรรม คนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่และผู้มีพระคุณ มักจะเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้างเสมอ เพราะความกตัญญูเป็นรากฐานของคุณงามความดีทั้งหลายทั้งปวง เมื่อเรามีความกตัญญูแล้ว คุณธรรมอื่นๆก็จะตามมาเองครับ คนที่ดูแลพ่อแม่มักมีคนช่วยเหลือสนับสนุน นี่คือสิ่งที่สามารถสังเกตเห็นได้จริงในสังคมครับเมื่อเราแสดงออกถึงความกตัญญูต่อพ่อแม่ของเรา คนรอบข้างก็จะเห็นถึงคุณธรรมในตัวเรา และมีความไว้วางใจในตัวเรา ซึ่งจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ และความช่วยเหลือจากผู้คนในสังคม นอกจากนี้ พลังแห่งบุญจากการดูแลพ่อแม่ยังช่วยให้จิตใจของเราเข้มแข็ง อดทน และพร้อมที่จะเผชิญกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตได้อย่างไม่ย่อท้อ การตอบแทนบุญคุณคือการต่อยอดบุญที่ไม่มีสิ้นสุดครับ การที่เราได้ดูแลพ่อแม่ให้มีความสุข คือการสร้างบุญที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพราะบุญจากการดูแลพ่อแม่จะส่งผลดีต่อชีวิตของเราในทุกๆด้าน และยังเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานของเราอีกด้วยทำให้เกิดเป็นวัฏจักรแห่งความดีงามที่ส่งต่อกันไปอย่างไม่สิ้นสุด การเจริญก้าวหน้าทางโลกและธรรมมาจากบุญนี้ครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความสุขในชีวิตครอบครัว หรือความสงบในจิตใจ ล้วนแล้วแต่มีรากฐานมาจากบุญที่เราได้สร้างจากการดูแลพ่อแม่ทั้งสิ้น ดังนั้นการดูแลพ่อแม่จึงไม่ใช่เพียงแค่หน้าที่ แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราเป็นโอกาสที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ความเจริญ และความสงบอย่างยั่งยืน ในส่วนสุดท้ายเราจะมาสรุปและเน้นย้ำถึงใจความสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้พูดคุยกันไปในวันนี้ครับ ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราได้เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของรายการธรรมะติดหูในวันนี้แล้วนะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ ความเข้าใจ และแรงบันดาลใจในการดูแลพ่อแม่ของเราให้มากขึ้นตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ว่าการดูแลพ่อแม่สำคัญกว่าการหาบุญไกลตัวครับ ไม่ว่าเราจะเดินทางไปทำบุญที่ไหนก็ตาม บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นอยู่ที่บ้านของเราแล้ว นั่นก็คือพระในบ้านของเราเองครับ ข้อคิดสำคัญที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ในวันนี้คือ พระแท้อยู่ในบ้านไม่ต้องไปหาที่อื่น พ่อแม่ของเราคือพระอรหันต์ในบ้านที่เราควรให้ความเคารพ กราบไหว้และดูแลท่านให้ดีที่สุด การดูแลพ่อแม่คือการทำบุญที่ยิ่งใหญ่และแท้จริง การดูแลพ่อแม่คือเส้นทางสั้นที่สุดสู่ความเจริญ บุญจากการดูแลพ่อแม่เป็นบุญที่ส่งเร็วและแรงที่สุดต่อชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสุข ความสำเร็จหรือความสงบใจ ใครทำวันนี้ชีวิตเจริญขึ้นทันตา การเริ่มต้นดูแลพ่อแม่ตั้งแต่วันนี้จะส่งผลดีต่อชีวิตของเราอย่างไม่น่าเชื่อ และจะนำมาซึ่งความสุขและความเจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน บุญกับพระในบ้านคือการดูแลพ่อแม่ให้สุขกายสุขใจ เป็นบุญใหญ่และเร็วที่สุดที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตเราให้เจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรม ขออำนาจแห่งบุญจากการดูแลบิดามารดา จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีจิตใจที่สงบและเป็นกุศลตลอดไป ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ